ขายยังไงทำไมมีแค่หนึ่งคนปฏิเสธ มันคงดีมากใช่ไหมคะ ที่เวลาคุณเสนอขายไป หนึ่งร้อย คน และมี เก้าสิบเก้า คนซื้อคุณ ถ้าคำตอบของคุณคือดี ขอให้คุณหยุดความเคยชินในรูปแบบของการขายแบบเก่าๆ ออกให้สิ้นซาก และคำยอดฮิตที่มักติดหูคุณก็คือ การขายเท่ากับช่วยหรือการให้ หากคุณอยากเป็นนักขายชั้นครู คุณห้ามขายสินค้า แต่จงหาให้ได้ก่อนว่า สินค้าของคุณให้ความสุขลูกค้ายังไง หาข้อนี้ให้เจอจึงค่อยขาย และคำถามต้องห้ามเลยก็คือ ห้ามถามลูกค้าว่าสนใจไหม เพราะหากเป็นลูกค้าใหม่ เขาไม่เคยใช้สินค้าคุณ คุณเสนอไปแบบนี้คำตอบก็มักจะลงเอยด้วยคำว่าไม่สนใจ ให้คุณเปลี่ยนคำถามหรือหาคำถามใหม่ ที่ไปสร้างความรู้สึกให้ลูกค้าเขาคิดเองได้ว่า สินค้านี้เขาต้องการ สินค้านี้เป็นประโยชน์ต่อเขา และอะไรกันแน่ที่เขาจะได้รับจากการเสนอขายของเราในครั้งนี้ และถ้าคุณอยากรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของนักขายชั้นครู ตอนนี้นะคะโค้ชโอเปิดคอร์สใหม่ เอส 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 Secret Success Sale สูตรลับความสำเร็จงานขายสำหรับคนที่ต้องการจะพัฒนาตัวเองในเรื่องงานขาย และไป step ในการขายชั้นครู